ละเมิดคืออะไร คือการกระทำใดๆของบุคคล การกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อต่อบุคคลอื่น โดยผิดกฎหมาย อันเป็นเหตุให้ก่อให้เกิดความเสียหาย ผู้ถูกกระทำเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี กฎหมายถือว่าผู้นั้นละเมิดต้องรับผิดชอบทดแทนค่าสินไหมในการละเมิดนั้นตาม ปพพ มาตรา สี่ศูนย์สอง การกระทำใดเป็นการละเมิดต้องประกอบด้วยสามหลักประการ หนึ่ง กระทำโดยบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย หมายถึง การประทุกรรม กระทำโดยบุคคลโดยผิดกฎหมายด้วยอาญาฝ่าฝืน ต่อความหมายห้ามไว้ หรือละเว้นไม่กระทำในสิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ให้กระทำ หรือตนมีหน้าที่ตามกฎหมายจะต้องกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ สอง การกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ การกระทำโดยจงใจ คือการกระทำโดยรู้สำนึก และในขณะเดียวกันก็รู้ว่าจะทำให้เกิดความเสียหายเช่นไร เช่น การเจตนาฆ่า การเจตนาทำร้าย และอื่นๆ อย่างไรก็ดี การกระทำโดยจงใจในเรื่องการละเมิดนั้นถือเป็นหลักเบาบางในทางอาญา สำหรับอาญานั้นการกระทำโดยรู้สำนึกในการที่ทำและในขณะเดียวกันผู้กระทำต้องประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลด้วย ส่วนจงใจหรือเรื่องละเมิด บางกรณีไม่ผิดในทางอาญา แต่ต้องทดแทนเป็นค่าเสียหายให้แก่เขา เช่น ฎีกา หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ถึงฎีกา หนึ่งหกหนึ่งแปด ทับ สองห้าศูนย์ศูนย์ ประมาทเลินเล่อในทางแพ่งหมายถึง การกระทำที่ขาดความระมัดระวังจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหาย และหมายความถึงการไม่ป้องกันให้เกิดผลนั้น โดยประมาทเลินเล่อแม้แต่ตนเองไม่ได้กระทำความผิดโดยเกิดผลนั้น ระดับความระมัดระวังของบุคคล ต้องถือระดับบุคคลธรรมดา เช่น นายดำขับรถยนต์ไปในถนนที่มีคนเดินจอแจ ด้วยความเร็ว และไม่ได้ให้สัญญาณแตร และเฉี่ยวชนผู้ที่เดินจนได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นถือว่านายดำกระทำความผิดประมาทเลินเล่อ สาม ทำให้บุคคลอื่นเสียหาย โดยปกติผู้กระทำความผิดเฉพาะการกระทำของตน แต่อย่างไรก็ดีในการละเมิด ถ้าได้กระทำความผิดร่วมกัน หรือแม้มิได้ทำแต่ยุยงส่งเสริม หรือช่วยเหลือในการกระทำละเมิดนั้น ดังนั้นบุคคลเหล่านี้จะต้องร่วมกันรับผิดชอบทดแทนค่าสินไหมให้ผู้เสียหาย
ในบางกรณี แม้จะไม่ได้ร่วมกระทำละเมิด ยุยงส่งเสริม หรือช่วยเหลือในการกระทำละเมิด แต่กฎหมายบัญญัติให้ต้องร่วมรับผิดกับผู้ละเมิดได้แก่กรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น สอง ตัวการต้องรับผิดกับตัวแทนในผลแห่งละเมิดซึ่งตัวแทนได้กระทำไปภายในขอบอำนาจแห่งฐานะตัวแทน สาม บิดามารดาของผู้เยาว์หรือผู้อนุบาลของผู้วิกลจริตจะต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดที่ผู้เยาว์หรือผู้วิกลจริตกระทำ สี่ ครูอาจารย์ นายจ้าง หรือบุคคลซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจหรือชั่วคราวจะต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิดซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน ห้า เจ้าของสัตว์ หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาสัตว์ไว้แทนเจ้าของ ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ฝ่ายที่ต้องเสียหายอันเกิดจากสัตว์ เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์ หรือตามพฤติการณ์อย่างอื่น หรือพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมจะเกิด มีขึ้นทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้น สิทธิไล่เบี้ย คือ สิทธิในการเรียกร้องให้รับผิดในการชำระหนี้ย้อนขึ้นไปเป็นลำดับ เช่น ความรับผิดของลูกจ้างที่นายจ้างต้องร่วมรับผิดด้วย จะต้องเป็นการกระทำในลักษณะที่อยู่ในทางการจ้าง กล่าวคือต้องเป็นผลจากการกระทำละเมิดของลูกจ้างในขณะปฏิบัติงานตามคำสั่งของนายจ้าง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สองห้า บัญญัติไว้ว่า นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการจ้างนั้น จึงมีเหตุผลที่นายจ้างต้องรับผิดเพราะนายจ้างเป็นผู้ควบคุม หากการที่ลูกจ้างได้กระทำไปเป็นละเมิด นายจ้างจึงต้องรับผลนั้นด้วย โดยต้องรับผิดในผลแห่งละเมิดที่ลูกจ้างได้ทำไปในทางการที่จ้าง ความรับผิดของนายจ้างเป็นความรับผิดร่วมกับลูกจ้าง นายจ้างมีสิทธิไล่เบี้ยเอากับลูกจ้างได้ในภายหลัง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สองหก บัญญัติไว้ว่า นายจ้างซึ่งได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกเพื่อละเมิดอันลูกจ้างได้ทำนั้น ชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้างนั้น สิทธิไล่เบี้ยของนายจ้างต่อลูกจ้าง เมื่อนายจ้างได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนไปแล้วจำนวนเท่าใด นายจ้างย่อมมีสิทธิไล่เบี้ยจากลูกจ้างได้เพียงเท่าที่ชดใช้ไปแล้วเท่านั้น นายจ้างมีสิทธิเรียกดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่นายจ้างชดใช้ไป การเรียกดอกเบี้ยดังกล่าว นายจ้างมีสิทธิเรียกนับแต่นายจ้างชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหาย มิใช่เรียกย้อนหลังตั้งแต่วันที่ลูกจ้างกระทำละเมิดแต่อย่างใด ค่าเสียหายอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่ผลโดยตรงจากการกระทำละเมิดของลูกจ้าง ตามกฎหมายแล้วนายจ้างจะไล่เบี้ยไม่ได้
ค่าสินไหมทดแทนคือ การชดใช้ความเสียหายอันเกิดจากการทำละเมิด โดยการคืนทรัพย์สินอันผู้เสียหายได้เสียหายไป หรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้น ในเมื่อไม่อาจคืนทรัพย์สินได้ รวมทั้งค่าเสียหายอย่างอื่น เพื่อให้ผู้เสียหายได้กลับคืนสู่ฐานะเดิม หรือใกล้เคียงกับฐานะเดิม เท่าที่จะสามารถทำได้ ประเภทของค่าสินไหม หนึ่ง ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายต่อทรัพย์ สอง ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย หรืออนามัย สาม ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายอันมิใช่ตัวเงิน สี่ ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษ ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายต่อทรัพย์ หนึ่ง กรณีเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยละเมิด การเยียวยาให้ผู้เสียหายกลับคืนสู่ฐานะเดิม อาจทำได้โดยการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังนี้ หนึ่ง การคืนทรัพย์ สอง การใช้ราคาทรัพย์ สาม การใช้ดอกเบี้ยในราคาทรัพย์ การคืนทรัพย์ อันเป็นวิธีการทำให้ผู้เสียหายกลับคืนฐานะเดิมได้ดีที่สุด แต่ถ้าหากคืนทรัพย์ไม่ได้เพราะทรัพย์นั้นถูกทำลาย การคืนทรัพย์ตกเป็นผลวิสัยโดยเหตุอื่น ทรัพย์นั้นเสื่อมเสียไป แม้อุบัติเหตุ ซึ่งหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมิใช่ความผิดของผู้ที่เอาทรัพย์ไปโดยละเมิด ผู้เอาทรัพย์ไปโดยละเมิดก็ยังคงต้องรับผิดชอบ โดยการใช้ค่าราคาทรัพย์ แม้มิใช่ความผิดของตน เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าแม้มิได้เอาทรัพย์ไปโดยละเมิด ทรัพย์นั้นก็คงตกเป็นเช่นนั้น การใช้ราคาทรัพย์ เมื่อปรากฏว่าคืนทรัพย์ไม่ได้ ก็ต้องทำให้ผู้เสียหายกลับคืนในฐานะเดิมมากที่สุด โดยใช้ราคาทรัพย์นั้น การใช้ดอกเบี้ยในราคาทรัพย์ กรณีที่ต้องใช้ราคาทรัพย์ที่เอาไปโดยละเมิด หรือกรณีที่ต้องใช้ราคาทรัพย์อันลดน้อยลง เพราะบุบสลายโดย ปพพ มาตรา สี่สี่ศูนย์ ให้สิทธิผู้เสียหายเรียกดอกเบี้ยในราคาทรัพย์ ตั้งแต่เวลาอันเป็นฐานที่ตั้งแห่งการประมาณราคา ซึ่งหมายถึงเวลาที่ทรัพย์สูญหายหรือโดนทำลายหรือเสื่อมเสียไป ข้อสังเกต หากมีความเสียหายอื่น ๆ เช่น ค่าขาดประโยชน์ในการใช้ทรัพย์ ผู้เสียหายสามารถเรียกค่าเสียหายได้ตามบทบัญญัติทั่วไป ปพพ มาตรา สี่สามแปด โดยอาจเรียกดอกเบี้ยได้ตามหลักทั่วไป คือนับตั้งแต่วันทำละเมิด มิใช่เรียกตามมาตรา สี่สี่ศูนย์ สอง กรณีที่ทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหาย ค่าสินไหมทดแทนเพื่อให้ผู้เสียหายกลับคืนสู่ฐานะเดิม ได้แก่ การซ่อมหรือการชำระเงินเป็นค่าซ่อมทรัพย์ดังกล่าว รวมทั้งค่าเสียหายอื่น ๆ หากมี กรณีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ครองทรัพย์ไปโดยสุจริต เพื่อชดเชยความเสียหายอย่างใดอย่างใด อันเกิดจากการเอาทรัพย์ไปโดยละเมิด หรือการทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายนั้น ตาม ปปพ มาตรา สี่สี่หนึ่ง ข้อสังเกต ปปพ มาตรา สี่สี่หนึ่ง นี้ ใช้เฉพาะกรณีที่ตัวทรัพย์ที่ถูกเอาไปหรือทำให้เสียหายนั้นเป็นอสังหาเป็นสังหาริมทรัพย์ เท่านั้น เนื่องจากมีข้อสันนิษฐานว่า ทรัพย์อยู่ในครอบครองของผู้ใดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของ กฎหมายจึงยอมให้ผู้ละเมิดหลุดพ้นจากหนี้เมื่อได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ผู้ครองทรัพย์ไปโดยสุจริต
ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย หรืออนามัย หนึ่ง กรณีละเมิดเป็นเหตุให้เสียหายต่อชีวิตนั้น อาจเรียกค่าสินไหมทดแทนความเสียหายอันเป็นตัวเงินดังนี้ กรณีหากผู้ถูกละเมิดตายทันทีนั้น ค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สี่สาม วรรคหนึ่ง ได้แก่ ค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างอื่น เช่น ค่ารถบรรทุกศพ ค่าโลงศพ ค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้วัด ค่าดอกไม้ ค่าใช้จ่ายในการบำเพ็ญกุศลเป็นต้น ค่าขาดไร้อุปการะ ต้องเป็นกรณีค่าขาดอุปการะตามกฎหมาย เช่น บิดามารดามีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์ บุตรมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นต้น ค่าขาดแรงงาน ถ้าผู้ตายมีความผูกพันตามกฎหมาย จะต้องทำการงานให้เป็นคุณแก่บุคคลภายนอก แก่ครัวเรือน หรืออุตสาหกรรมของบุคคลภายนอก ผู้ทำละเมิดจะต้องชดใช้ค่าแรงงานให้แก่บุคคลภายนอก กรณีหากผู้ถูกละเมิดมิได้ตายทันที ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สี่สาม วรรคสอง ให้เรียกค่าสินไหมทดแทน รวมถึง ค่ารักษาพยาบาล และค่าขาดประโยชน์ทำมาหากินได้ เพราะไม่สามารถประกอบการงานได้ สอง กรณีละเมิดเป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับความเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สี่สี่ ให้สิทธิผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทนความเสียหายดังต่อไปนี้ ค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอันจำเป็น ค่าขาดประโยชน์ทำมาหากินได้ในระหว่างเจ็บป่วย ค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานทั้งเวลาปัจจุบันและอนาคต เช่น ผู้เสียหายถูกทำร้ายร่างกายจนพิการ ไม่สามารถประกอบการงานได้ ค่าเสียหายที่ขาดแรงงานในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมของบุคคลภายนอก
ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายอันมิใช่ตัวเงิน หมายถึง ค่าสินไหมทดแทนกรณีละเมิดเป็นเหตุให้เกิดความเสียหาย ซึ่งไม่อาจคำนวณเป็นจำนวนเงินได้ กล่าวคือเป็นความเสียหายที่เป็นนามธรรมและไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยตรง เรียกว่าความเสียหายต่อสิทธินอกกองทรัพย์สิน เช่น ความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความเศร้าโศกเสียใจ ความเสียหายต่อเสรีภาพ ชื่อเสียง เป็นต้น ความเสียหายดังกล่าวนี้ เมื่อไม่สามารถชดใช้ด้วยวิธีอื่นเพื่อเยียวยาให้ผู้เสียหายกลับคืนสู่ฐานะเดิม ก็ต้องชดใช้เป็นเงินหรือค่าเสียหาย
ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษ ประเทศไทยได้นำเอาหลักค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษมาบัญญัติไว้ในกฎหมายพิเศษบางฉบับ เช่น พระราชบัญญัติความลับทางการค้า พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และพระราชบัญญัติความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัย พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยถือเป็นข้อยกเว้นของหลักทั่วไปในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตาม ปปพ พระราชบัญญัติความลับทางการค้า พระราชบัญญัติความลับทางการค้า พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยบัญญัติเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการโทษไว้ในมาตรา สิบสาม หลักสาม มีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษตามมาตรานี้ มีวัตถุประสงค์ในการลงโทษผู้มีเจตนาชั่วร้ายที่จะทำลายความได้เปรียบของเจ้าของความลับทางการค้า และเพื่อป้องปรามมิให้มีการละเมิดความลับทางการค้าเช่นนั้นในสังคมอีก สอง การให้อำนาจศาลสั่งผู้กระทำละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษจำกัดเฉพาะกรณีการละเมิดสิทธิในความลับทางการค้าโดยจงใจหรือมีเจตนากลั่นแกล้ง เป็นเหตุให้ความลับทางการค้าสิ้นสภาพการเป็นความลับทางการค้า สาม เพื่อควบคุมมิให้จำนวนค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษมากเกินจำเป็น และเกินสมควรที่จะลงโทษผู้ทำละเมิดจนเป็นประโยชน์แก่ผู้เสียหายมากเกินไป มาตรานี้จึงให้ศาลกำหนดค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษ เพื่อเพิ่มขึ้นจากค่าสินไหมทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง โดยต้องไม่เกินสองเท่าของค่าสินไหมทดแทนความเสียหายที่แท้จริงที่ศาลกำหนดให้มาตรา สิบสาม วรรคหนึ่ง หรือวรรคสอง พระราชบัญญัติความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติฉบับนี้ได้รับเอาแนวคิดค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษของระบบกฎหมาย คอมมอนลอว์ มาบัญญัติไว้ในมาตรา สิบเอ็ด วรรคสอง โดยมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์ของค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษตามพระราชบัญญัตินี้ ก็เพื่อลงโทษผู้ประกอบการที่ไม่คำนึงถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากสินค้าที่ตนผลิตนำเข้าหรือขายให้แก่ผู้บริโภค สอง ศาลมีอำนาจกำหนดค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษตามพระราชบัญญัติเฉพาะกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ประกอบการได้ผลผลิตนำเข้าหรือขายสินค้าโดยรู้อยู่แล้วว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่ไม่ปลอดภัย หรือมิได้รู้เพราะความประมาทอย่างร้ายแรง หรือเมื่อรู้เช่นนั้นภายหลังการผลิตนำเข้าหรือขายสินค้านั้นแล้ว ไม่ดำเนินการใดๆตามสมควรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย การที่ประเทศไทยบัญญัติเรื่องค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษไว้ในกฎหมายพิเศษดังกล่าว โดยมีหลักการแตกต่างไปจากหลักการใช้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในคดีละเมิดทั่วไปตามปพพ นั้นมีผลให้ในคดีละเมิดสิทธิในความลับทางการค้าหรือคดีละเมิดเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งภายใต้บังคับของกฎหมายพิเศษนั้นจะต้องปรับใช้หลักค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษตามบทบัญญัติของกฎหมายพิเศษดังกล่าว โดยถือเป็นข้อยกเว้นของหลักทั่วไปในปพพ ซึ่งเป็นการเสริมหลักทั่วไปในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามปพพ เพื่อการเพื่อทำให้การกำหนดค่าสินไหมทดแทนเกี่ยวกับการกระทำละเมิดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเหมาะสมกับสภาพสังคม
อายุความ คือ ระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดให้ใช้สิทธิเรียกร้อง สิทธิฟ้อง หรือสิทธิร้องทุกข์ หากปล่อยเนิ่นนานไปจนล่วงระยะเวลาดังกล่าวแล้ว สิทธิเช่นว่านั้นจะเป็นอันยกขึ้นอ้างอีกมิได้ ซึ่งเรียกว่าการขาดอายุความ เช่น สิทธิเรียกร้องขาดอายุความ คดีขาดอายุความ หนี้ขาดอายุความ อายุความสิทธิเรียกร้องอันเกิดต่อมูลละเมิดมีได้สองกรณี คือ หนึ่ง ปี และ สิบ ปี อายุความ หนึ่ง ปี นับแต่วันที่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน อายุความ สิบ ปี นับแต่วันที่ทำละเมิด